พูชานะจะต้องไม่มีขาที่เจ็ดนะถ้ามีขาที่เจ็ดเรารู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนวาง จะยิงกระสุนปืนใหญ่ไปที่พิกัดที่คุณอยู่
แม่นี่คือคำพูดคาใจประชาชนทั้งประเทศ เสทหารใหญ่เคลื่อนไหวแล้วพลเอกมนัสจันดีหลังลั่นวาจาในวันนั้นถ้ามีขาที่เจ็ดอีกจะยิงปืนใหญ่ใส่เป้าหมายทันทีหลังจากที่ตัวพ่อฮุนเซนสับขาหลอกประเทศไทยถอนอาวุธหนักอาวุธเบาลงจากเขาทหารเขมรที่อยู่บนเขานั่งรอนอนรอหัวเราะเยาะชอบใจก็งานนี้แหละแม่ เพื่อนทหารไทยที่บาดเจ็บพูดอย่างชัดเจนทหารเขมรไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษและไม่ได้ทำให้เราเสียขวัญแต่อย่างไรยิ่งทำให้เราฮึกเหิมมากขึ้นล่าสุดเสทหารพูดแล้วปลดเกษียณไปพลเอกมนัสจันดีฝากถึงแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ตัดสินใจในการจัดการเขมรได้แล้วก่อนที่จะมีขาที่แปดขับไล่เขมรลงจากเขาให้หมดไม่งั้นเราก็อยู่กันแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นทั้งปีล่าสุดนายกรัฐมนตรีเช้าวันนี้เข้าที่ประชุมหารือการจัดการกับเขมรว่าจะเอาอย่างไรไม่นานเกินรอหรือจะรออีกไม่นานจะรออีกกี่ปีกี่ชาติเดี๋ยวรู้กัน